สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ฟ้ามี สินค้ามานำเสนอนะคะ อันนี้คือเอ่อเสื้อคอกระเช้าเนาะ พอดีว่าไปเห็นน้องเขาใส่ก็เลยอยากได้ก็เลยสั่งมาทุกคนตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้ฟ้า แล้วก็สั่งเร็วมากเลยนะมาจากอุบลตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่คือคอเขาอะเขาถักเองนะคะ ถักเร็วมากทุกคนแล้วก็ได้ของแล้วนิ่มมาก เสื้อเป็นเสื้อไซส์ L เนี่ย เร็วมากทุกคนได้มาฟ้าก็ลองเลยแล้วก็บางคนอ่ะจะบอกว่ามันคันนะ คอตรงที่ถักอะค่ะที่เป็นลูกไม้เอ่อที่เป็นด้ายถักอะแต่จริงๆไม่ไม่ระคายเคืองนะคะ ทุกคนใส่ดีมากเห็นไหมคะเนี่ยสีชมพูสวยมากห้าสิบบาท ค่าส่งน่าจะหกสิบบาทเนาะเพราะว่ามันไกลไง อืมเขาก็เอาตามจริงนั่นแหละค่ะ อาจจะต่างพื้นที่นะ แต่ว่าของฟ้าจากอุบลมาของฟ้านะเขาใช้เคอรี่หกสิบบาท ดีทุกคนดีมากเลย ฟ้าน่ะชอบอยู่แล้ว ปกติก็จะมีเสื้อคอกระเช้าอยู่แล้วใช่ไหมเจ็ดวันเลย ใส่นอนบ้างใส่อยู่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันร้อนทีเนี้ยก็เลยลองสั่งมาดูได้หนึ่งตัวก่อน ทดลองใส่แล้วมันดีมาก ตั้งใจว่าจะเอาอีกหกตัว เอาให้ใส่ให้ครบวันเลย ทุกคนดูสิ มันนิ่มมากเลยนะ แล้วเขาก็เย็บดีมาก อืม เขาเย็บเอง ดีงาม ถ้าใครสนใจก็ลองทักดูนะคะ โอ้ เดี๋ยวฟ้าจะลืมลืมลืมใส่เบอร์โทรพี่เขาไว้